ป้าขายอะไร
บัวลอยไข่หวานจ้ะ
ไข่หมดหรือเปล่า
ฮะ
ไข่ยังมีอยู่ใช่ไหม
ไข่
เมื่อกี้ร้านนู้นก็ไข่หมด โอ้มีถั่วเขียวด้วยเหรอป้า
มี
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน บัวลอยเฉยๆ
ร้านบัวร้านแม่หุยข้าวต้ม
อ๋อ แม่หนุ่ย แม่หุย
แม่หุย
แม่แล้วแม่หุยนี่ชื่อใคร
นี่เนี่ย
นี่เหรอ แม่ชื่อหุยเหรอ ขายมากี่ปีแล้วแม่หุย
สามสิบปีได้ละ
สามสิบปี โอ้โห แม่หุยขายมาสามสิบปี ก็ร้านแม่หุยข้าวต้มโต้รุ่งครับ แล้วก็ขายบัวลอยด้วย บัวลอยนี่มีหลายร้านเลยฮะ ร้านนี้ก็น่ากิน แล้วก็มันจะมีแบบเศษเป็นไข่ น่ากินนะ ขายถุงเท่าไหร่ครับป้าหุย แม่หุย
ไข่
ถุงถุงละกี่บาท ไม่ใส่ไข่
ใส่ไข่ถุงละเท่าไหร่เหรอ
เออ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
จ้ะ
ขายราคานี้มานานแล้ว
ก็เมื่อแรกของมันถูกก็ขายแค่สิบสองบาท
แล้วก็เพิ่มเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ตอนนี้ไข่แพงกะทิแพงก็เลยขายสิบห้าบาท
อืม ครับ hotsia ดอท คอม พากินบัวลอยแม่หุย ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งกิน เอา ผมเอาบัวลอยไข่หวานถ้วยหนึ่งครับ เดี๋ยวกินด้านหลังนี่ครับ